คือ ชื่อนิพนธ์โหมดศิรินะครับ เป็น บุคคลธรรมดานะครับ คือตามที่เราเสียภาษีเงินได้นะฮะเขาเขาตั้งให้เราเป็น บุคคลธรรมดาเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานนะครับที่ได้มาประชาสัมพันธ์ให้ กับผู้ที่เกี่ยวข้องได้ รับทราบข้อมูลที่ละเอียดและมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นการดีนะโครงการนี้จริงๆแล้วมันเริ่มมาเกือบยี่สิบปีนะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ กว่าๆนะฮะ จนมาจริงจังเมื่อปี หกสอง นะฮะเป็นต้นมานะครับใช้เวลาได้นาน เอ่อเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดิน ก็ตายไปหลายชั่วโคตรแล้วหลายคนแล้วก็ตายไปนะเสียชีวิตไปก็ส่วนหนึ่ง นะครับวันนี้ก็ได้ ขอบคุณนะฮะขอบคุณจริงๆแล้วก็ดีใจนะครับที่วันนี้ท่านวิทยากร ได้มอบอีกหนึ่งตำแหน่งให้นะครับคือเป็นผู้เสียสละเพื่อแผ่นดินและประเทศชาติโอ้โห ค่อนข้างจะภูมิใจมากๆเลยนะครับหาโอกาสยากนะครับที่จะเป็นผู้เสียสละเพื่อแผ่นดินและประเทศชาตินะครับ อีกเรื่องหนึ่ง นะครับพอดีท่านวิทยากร ท่านบอกว่า ไม่ต้องตกใจนะฮะ จริงๆตกใจมาหลายรอบแล้วนะมีค่าตกใจเนี่ย ห้าหมื่นบาท ผมตกใจมาหลายครั้งแล้ว จะได้ครั้งละห้าหมื่นหรือไม่นะครับเพราะนั้นก็ก็ก็ถามไปอย่างนั้นนะครับก็อื่นๆนะครับท่านชวลิตถามได้ ครอบคลุมแล้วนะครับค่อนข้างจะ เข้าใจแล้วก็เป็นหน้าที่นะพอดีเป็นหน้าที่ในเรื่องการประชาสัมพันธ์เรื่องอื่นท่านอาจจะ ตอบได้ไม่หมดนะครับทีนี้ผู้กำหนดราคานะครับ กำหนดราคาอสังหาริมทรัพย์เนี่ย มันจะมีผู้แทนจากกรมทางหลวง ผู้แทนกรมธนารักษ์ผู้แทนกรมที่ดิน ในอำเภอแล้วก็ผู้บริหาร ท้องที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ ผมผมก็ไม่ทราบว่าบุคคลเหล่านี้ ได้ ได้เข้าใจ ลึกซึ้งในเรื่องของ เอ่อเจ้าของที่ดินและข้อความผูกพันกับที่ดิน ที่เขาอยู่กันบ้างหรือไม่นะครับเพราะว่า เข้าใจว่าผู้แทนนะ มันอาจจะเปลี่ยนไปหรือก็อะไรไปได้เรื่อยๆเขาอยู่ที่ดินตรงนี้เป็นมรดกตกทอดผูกพันแล้วก็ มันสร้างรายได้แล้วมันก็มีเรื่องของการ เสื่อม ค่าเสื่อมค่าเสียโอกาสนะครับ ซึ่งซึ่งมันก็ตามมางั้นในการประเมินเนี่ยสุดท้ายเนี่ยทุกคนเนี่ย มันต้องไปทำตามกฎหมาย ที่ ที่พวกเราไม่ได้เป็นคนเขียนขึ้นไม่ได้เป็นคนกำหนด แต่มันเป็นกติกาของบ้านเมืองที่เขา กำหนดไว้ทำไว้ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ทุกคนก็อยากจะได้ ในส่วนที่ ค่าชดเชยหรือค่าตอบแทนที่ สมเหตุสมผลแล้วก็รับได้อันนี้ตามสภาวะเงินเฟ้อด้วยนะเพราะว่า อย่างอื่นมันก็ขึ้นหมด ทุกคนก็เป็นผู้เสียภาษีเหมือนกันนะครับเสียภาษีทั้งนั้นไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะครับก็เสียไปแล้วเพราะนั้นก็ก็ก็ฝากว่า ให้บันทึกว่าผู้แทนทั้งหลายเนี่ย กรุณา เอ่อเห็นใจแล้วก็เข้าใจ ผู้ถือครองที่ดินที่ที่เป็นผู้เสียสละเพื่อแผ่นดินและประเทศชาติอันยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับด้วยนะครับเพื่อ เพื่อเขาจะได้ สมน้ำสมเนื้อนะได้ในในส่วนของค่าตอบแทนแล้วก็ค่าเสียโอกาสที่ผ่านมารวมทั้งค่าเสียโอกาสในอนาคตนะที่ที่จะบังเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าการทำหากินเนี่ยเราไม่ได้ทำแค่ ปีนี้หกเดือนที่จะชดเชยแค่นั้นจบเราทำกันมานานแล้วเราก็จะต่อไปเรื่อยๆถ้ามันไม่ไปไหนเราก็จะทำมาหากินกับที่ดินตรงนั้นได้เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้าย ผมเสนอเท่านี้แหละนะครับ อื่นๆก็ เป็นไปตามกฎหมาย กฎหมายที่ควรจะเอื้อประโยชน์ หรือว่าควรจะเข้าใจ ผู้เสียสละด้วยนะเพราะว่าท่านบอกว่าเสียสละเพื่อแผ่นดินและประเทศชาติอันนี้ ความสำคัญตรงนี้ต้องมานะฮะต้องมาแล้วก็ต้องพิจารณา มากๆเลยนะครับอันนี้ก็ก็ก็ส่วนหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะฮะขอบคุณอีกครั้ง